เหตุการณ์กองทัพรัสเซียบุกยูเครนไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมอันน่าสลดใจที่สุดครั้งหนึ่งของโลก แต่ยังสร้างหายนะทางเศรษฐกิจที่ให้ผลกระทบไกลกว่าพรมแดนของยูเครนด้วย ยูเครนเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปเมื่อพิจารณาจากขนาดดินแดน และแม้ว่าเศรษฐกิจยูเครนจะประสบปัญหาแต่ยูเครนมีบทบาทสำคัญต่อการค้าโลกเช่นกัน ยูเครนได้ชื่อว่าเป็นตะกร้าขนมปังแห่งยุโรปจากดินที่อุดมสมบูรณ์สูง ยูเครนเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับห้าของโลก และเป็นผู้ส่งออกข้าวโพดและข้าวบาเล่อันดับสี่ของโลก ยูเครนยังเป็นผู้ส่งออกน้ำมันจากเมล็ดพืชอันดับหนึ่งของโลก โดยผลิตน้ำมันเมล็ดทานตะวันได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันชนิดนี้ที่ผลิตได้ทั่วโลก การส่งออกสินค้าเกษตรของยูเครนส่วนใหญ่ไปยังตอนใต้ของโลกในประเทศเช่นอินโดนีเซียและเลบานอนที่พึ่งพาธัญพืชจากยูเครนเพื่อรองรับความต้องการของประชากรในประเทศ นอกเหนือจากกำลังการผลิตสินค้าเกษตรแล้วยูเครนยังอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆ อุตสาหกรรมเหมืองยูเครนมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ยูเครนเป็นประเทศส่งออกเหล็กรายใหญ่อันดับห้าของโลกและส่งออกแร่ไทเทเนียมอันดับสี่ของโลก ยูเครนเป็นผู้ผลิตแร่แกลเลียมและเจอร์เมเนียมรายสำคัญซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์การผลิตเส้นใยแก้วนำแสงและสารนำแสงสำหรับจอ แอล อี ดี ยูเครนผลิตก๊าซนีออนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกและผลิตก๊าซคริปตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่ใช้ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั้งสิ้น การหยุดชะงักงานของการผลิตองค์ประกอบสำคัญทางเทคโนโลยีเหล่านี้จะยิ่งทำให้การขาดแคลนชิปทั่วโลกที่เกิดขึ้นจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า เลวร้ายลงไปอีกผลกระทบต่อการส่งออกของยูเครนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แต่การบุกยูเครนของรัสเซียให้ผลกระทบที่รุนแรงต่อเศรษฐกิจของรัสเซียเองเช่นกัน รัสเซียมีพื้นที่ดินแดนราวหนึ่งในหกของโลกและมีส่วนแบ่งตลาดมหึมาในสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีรายใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นผู้ผลิตข้าวบาเล่และเมล็ดธัญพืชบัควีตอันดับต้นๆของโลกที่เป็นพืชพันธุ์สำคัญของผู้คนในอียิปต์ตุรกีและบังคลาเทศ รัสเซียยังเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยเกษตรรายสำคัญของโลกโดยส่งออกโพแทสเซียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแอมโมเนีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดโลก อุตสาหกรรมเหมืองแร่รัสเซียก็กว้างขวางไม่แพ้กันโดยเป็นผู้ผลิตเพชรอันดับหนึ่งของโลกผู้ผลิตทองคำขาวอันดับสองของโลกผู้ผลิตทองคำอันดับสามของโลกและผู้ผลิตเงินเป็นอันดับสี่ของโลกและยังเป็นแหล่งสินแร่หายากอย่างวาเนเดียมและโคบอลต์ด้วย ที่สำคัญรัสเซียเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกและส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับสองของโลกซึ่งเยอรมนีพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียอย่างมากเพื่อรองรับความต้องการด้านพลังงานของประเทศ เมื่อรัสเซียเผชิญกับมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงจากนานาชาติหลังบุกยูเครนและตอบโต้ด้วยการระงับการส่งออกที่สำคัญภาวะการขาดแคลนและราคาสินค้าที่สูงขึ้นในภาคส่วนสำคัญต่างๆจะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ภาวะชะงักงันนี้ได้นำไปสู่การปรับรูปแบบความสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจระดับโลกขณะที่หลายประเทศเริ่มมองหาการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆแทนที่รัสเซียและยูเครนในตอนนี้ บนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้อาจยกระดับไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปใช้พลังงานทางเลือกและพลังงานนิวเคลียร์ในช่วงที่ชาติตะวันตกกำลังผลักดันการลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย แต่ในระหว่างนี้นานาประเทศกำลังเผชิญกับความท้าทายในการโดดเดี่ยวรัฐบาลที่ก้าวร้าวและอันตรายควบคู่ไปกับการพยุงเศรษฐกิจโลกไม่ให้ถดถอยลงไป